สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Resident Evil Revelations 2 กันอีกครั้งนะฮะ มา เรามาลุยกันต่อเลย เอ่อเดี๋ยวนะผมต้องการ gunpowder โอเค หลังจาก part ที่แล้วนะฮะ โดนสังหาร one turn kill ก็คิดอยู่แล้วล่ะมันต้อง one turn kill อะ <laughs> แต่ไม่คิดว่าจะโดน one turn kill ก็ไปลุยกันต่อเลยแล้วกันฮะ อย่ารีรอสิ่งใด ไปตามตบ เรายังภารกิจยังตาตามตบเกียนของอเล็กวิสเกอร์อยู่นะฮะ ในสภาพที่แบบจากสาวงามเปลี่ยนกลายเป็นอีป้าห้าบาทที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ไปลุยกันเลยฮะ หัว อยู่ตัวเดียวเปล่า ชึบ ขึ้นกันสำรวจ อยู่ตัวเดียวปะ น่าจะตัวเดียวนะฮะ ผมว่าการเข้าประตูนี้ไม่ได้ง่ายดาย โอ้เยอะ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 ถอยถอยถอยเยอะต้องถอย เพราะว่าอยู่ยิงได้ฮะ แต่ว่าแก๊สแก๊สมันลดพลังชีวิตเหลือเกิน นี่ นี่แหละ อย่าหลบสิเว้ย โอ้โห เออต้องจ่อขนาดนี้ถึงจะยิงโดน ไปลุยกันต่อ อย่ารีรอสิ่งใดฮะ หลังจากโดนบอส episode สามสังหารไปผมทำผมเศร้าใจเล็กน้อยเลยทีเดียว แต่ก็เรายังจะสู้ต่อไปได้ฮะ โอ้ มาถึงเครื่องนี้สักที ชึบ อ๋อ ดูด เป็นเครื่องดูดอากาศ ดูดแก๊ส ดูดแก๊สพิษนะฮะ มันเข้าใจมาซ่อนตัวในที่ที่แบบ น่าปวดหัวจริงๆ ดีไม่มีตัวล่องหนนะฮะ ถ้ามีตัวล่องหนอีกงานหยาบพอสมควรเลยฮะ บอกเลย ไรเฟิลเหลือสี่นัด แต่ปืนกลเหลือเยอะ ใช้ปืนกลแล้วกัน ก็ยังมีห้องห้องหนึ่งนะที่ผมไม่
It worked. We can get through now.
ไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปในทีแรกนะ ซึ่งผมไม่ทันสังเกตฮะ ในห้องนี้ฮะ ผมเดินผ่านหน้าตาเฉยเลย ผมก็ยังงงว่าผมผ่านไปทำไม ผมปล่อยแก๊สห้องนี้เหรอมั้งฮะ ถ้าให้เดา โอ้มันเล็งยากเว้ย ยิงเรียกเลยแล้วกัน เฮ้ย มันไม่เห็นเว้ย มันอยู่ตรงขา หมดยัง หมดแล้วนะฮะ ไป ลุยกัน ลุยกันต่อเลยฮะ ไม่ฟื้นนะไอตัวที่นอนอยู่นะโหนอนอยู่สองข้างเลย โอ้ไอไอไอโอ้นาตาเลียรู้งาน รู้งาน ยืนรอเลยนะนาตาเลีย คงต้องให้นาตาเลียมุดนะฮะ โอ้โห เห็นแล้วแม่งเหมือนมึงเหมือนมึงจะฟื้นเลยอะ แต่ขอร้องอย่าฟื้น พี่ขอร้องแล้วกัน เห็นใจพี่บ้าง โอ้ได้ยินเสียงฮะ แบรี่ฮะ แบรี่ ช่วยหนูด้วย หัว นี่กระบาล กระบาล กระบาลแยกไปซะ ใช้ปืนกลบ้างดีกว่า ปืนสั้นยิงมั่วเหลือน้อยเหลือเกิน ไอชัด ไอตัวที่นอนอยู่นี่ไม่ต้องฟื้นนะ ฆ่ามันเลยดีไหม โอ้โห สุดยอด เป็นไงฮะ เซียนเปิดกล่องยิงได้รูบี้เต็ม เทพเจ้าค้าเพชรมาแล้ว ไม่ตื่นนะเพื่อน เรา เราญาติดีกันนะเพื่อน ใจเย็นๆ มีอะไรคุยกันได้ พี่รับฟังทุกอย่างได้ แบกกล่องก็เดินไม่ได้ ไอ้วิ่งไม่ได้ด้วยนะ เป็นอะไรที่บัดซบจริงๆฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องฟื้นนะฮะ นอนนิ่งๆอย่างนั้นแหละฮะ คิดว่ากำลังหลับอยู่ หลับไปเลยฮะ หลับแล้วไม่ต้องตื่น หน้าเริ่มขาวแล้วฮะ งานเริ่มเข้า โอเค คือระดับนี้ก็แก๊สพิษทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็เยี่ยมไปเลยฮะ ชึบ มีใครอยู่ไหม ไม่มีฮะ เยี่ยม ส่วนปืนไรเฟิล ข้อความจากหนุ่มรัสเซียอีกทีหนึ่ง โอ้โห กูเดินทางมาตั้งไกล กูจะได้การ์ดมาแผ่นหนึ่ง อะไรเนี่ย อ่า หนูนาตาเลียอยู่ไหนจ๊ะ มาเร็วจ้ะ มันต้องมีของสิจ๊ะ โอ้ยจ้าหน้าตาดี
There's something ahead. Be careful.
ปากก๊อตอีกแหละ ไม่ ไม่มีแล้วนะฮะ เราก็ไปลุยกันต่อเลยฮะ อ๋อ ตรงนั้นมีของไหม ไม่มี ไม่ฟื้นนะฮะ ไม่ฟื้นเราก็ไปกันต่อเลยฮะ อย่ารีรอสิ่งใดฮะ หวังว่าคงไม่มีไอ้บอส บอส บอส ต้องเรียกตัวอะไร บอสด่านสามอ่ะ บอส episode สามอ่ะ ไม่มาอีกแล้วนะ มาแม่งโคตร คือฆ่ายากอ่ะ สัมผัสได้เลยว่าฆ่ายากมาก ไป โอเค นาตาเลีย มาเร็ว ไปตบเกียนเวสเกอร์กัน พี่น้องคู่นี้เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้แม่ ไอคนนึงก็ใส่แว่นดำอีกคนนึงก็
Why does Wesker have it in for you?
อะไรก็ไม่รู้ นักกวีจ๋าจังเลย ไป ลุยกันเลยนาตาเลีย
I don't know. I only talked to her for a little while before I got really sleepy.
ฉันไม่รู้ อ๋อ ฉันพูดกับเธอน้อยมาก แล้วฉันก็หลับไป
And I guess the answers will have to come from her.
อืม ฉันหวังว่าเราคงจะได้คำตอบจากเธอนะ หน้านิ่งนะ หน้านิ่งจังเลย ถึงแล้วเหรอ <laughs> ถึงเร็วจัง
Ugh.
เอ่อ
That's one nasty bowl of soup.
อืม โอ้ มันดูเหมือนสถานีวิจัยอะไรสักอย่าง แต่จริงๆมันก็ต้องมีสถานีวิจัยแหละ เพราะว่าเอาคนมาทดลองอ่ะ
No record located.
อ้าว ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่นี้ ไหนดูซิ เอา นาตาเลียดิ
It needs authentication.
อ่ะ นาตาเลีย อ๋อนาตาเลียน่าจะเคยมาที่นี่นะ
Record located.
ฮะ
Access granted.
ได้รับการยอมรับ เพราะนาตาเลียเป็น เอ่อ เรียกว่าหนูทดลองได้เลย
Talia, how did you...
I don't know.
แต่ว่านาตาเลียจำอะไรไม่ค่อยได้เลยฮะ คงจะเป็นเพราะผลจากการทดลองบางอย่างนะ ไม่รู้ว่าทดลองนาตาเลียเนี่ยให้กลายเป็นบอสตัวสุดท้ายของซีรีส์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไป ลุยกันเลยฮะ อ๋อมีเปิดไฟ ได้เวลาตายแล้วนาตาเลีย ไอ้นี่ก็ขู่เด็กจังเลย ขี่ลืมไปแล้วเหรอ มีพี่มาด้วย อ้าว มันมีประตูตรงนี้ จะเดินเข้าประตู นั้นทำไมวะ
You've talked enough, old woman.
Barry!
อืม อืม มันขู่เด็กจริงเลยเนี่ย อ๋อ มีของไหมฮะ นาตาเลียช่วยเช็คสักนิดหนึ่ง ไม่มี ไม่มีเราออกฮะ ซากศพพวกนี้คงไม่ฟื้นนะฮะ โอ้ ได้สมุนไพรอีก ดอกกระสุนให้กูบ้างเถอะ ทำไมประตูมันคุ้นๆเหมือน Resident Evil ภาคหนึ่งเลยวะ หรือเปล่า Resident Evil ภาคหนึ่งหรือเปล่า มีรอยเลือดตามคัสซีจริงๆฮะ ประตูโคตรเหมือนคฤหาสน์เลย ชึบ โอ้โห คฤหาสน์สเปนเซอร์จาก Resident Evil หนึ่งหรือ เปล่า
Nice place to set up house.
It's like a movie. I wish I could live here.
อ๋อ ต้องโห Amber Key แม่งโคตรคุ้นเลย
<laughs> Speak for yourself. I've had my fill of mansions.
ใครเล่น ภาคหนึ่งมันจะรู้จักไอ้หากุญแจเวนนี่ดีฮะ อ๋อ อ๋อ โอ้ ของเต็มแล้วเนี่ย ทิ้งไป สำรวจทางก่อนฮะ อืม เสียงเพลงนี่ใช่เลย โอ้ เอ็มบี อุ้ยเหี้ย ไอสัตว์ ตกใจ หัว เฮ้ย ทำไม ทำไมพี่แบนแดนสโรอย่างนั้น ตกใจอยู่ดีก็ลุกโหบอกกันก่อนสิ ตกใจเว้ย โอ้โห กระสุนปืนแมกนัมมึงก็ให้กูเยอะไปนะเนี่ย
T-Phobos.
ทีโบโรสอ๋อ
What's she trying to accomplish?
เป็นคล้ายๆทีไวรัส อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า ให้นาตาเลียช่วยหาของดีกว่าฮะ ลุกขึ้นไม่บอกไม่กล่าวเอะก็ลุกขึ้นยืน โอ้โห ไอชิบหาย ไป ลุยกันต่อฮะ เราจะเจอกับสิ่งใดฮะโอ้โหเพลงนี้เล้าหรือ เฮ้ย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  เห็นไหมวะนะ ไม่เห็นเว้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม stealth kill stealth kill นี่โอ้ยเกือบเหมือนเหมือนมันจะหันหลังเลยตะกี้ โอ้ยเต็มว่ะ ให้นาตาเลียเก็บแล้วกันฮะ แล้วก็ อ่า combine อ๋อ combine แอลกอฮอล์ดีกว่าได้ที่ แก้พิษเอ้ยแก้ตาบอดไม่ใช่แก้พิษ มีของไหมฮะไม่มี นาตาเลียฮะมีของไหมโอ้ยสัมผัสได้อีกจุดหนึ่งฮะ จุดนั้นมันอยู่ตรงไหนฮะนาตาเลียจ๋า ที่ขานะแต่ไม่แน่ใจว่าขาข้างไหน มันไม่มีอะไรให้กูเข้ามาทำไมวะเนี่ย โอเคมีของไหมจ๊ะ ไม่มีอีกแล้วเหรอ ไม่มีฮะ โอ้โหไม่มีเลยอะ drop กระสุนทีก็เสือก drop น้อยอีกไม่ไหวละ เจ๋ ออกมาสิ เฮ้ยออกมาสิเว้ย ไม่ออกมา อยู่นี่ออกมาดิ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเบียดแดนอย่าเบียดแดนพี่ไม่โดน โอเค เสียงเพลงมันเล้าหรือละมืด มืดเชี่ยเชี่ยเลยครับท่านผู้ชม ขอให้เป็นกระสุนถ้าเป็นเพชรผมว่าโคตรแจ่มอ่ะกูว่าแล้วเป็นเพชร ชีวิตกูจะเจอแต่เพชรแล้วยังไงวะเนี่ย ต้องการ ember อีกโอ้ให้ตายเหอะ โอเคฮะเป็นคฤหาสน์น่าจะคฤหาสน์นะ แต่มันอยู่ใต้ดินนะมันเป็นคฤหาสน์ได้ไงวะ ไปลุยกันต่อเลยฮะ อ๋อนาตาเลียจ๋ามาหาของหน่อยจ้ะ เชิบ เชิบไม่มีอะไรเลยฮะ ไปลุยกันต่อ อ๋อ ตื่นเต้นตกใจฮะสำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับสายันสวัสดีครับ